ตำนานคนดัง ตำนานคนดังวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับลูกชายเพียงคนเดียวของคุณสรพงษ์ ชาตรีกับอดีตภรรยาคุณพิมพ์จันทร์ใจวงศ์ครับ แน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักอดีตพระเอกยอดนิยมอันดับหนึ่งตลอดกาลครับอย่างคุณสรพงษ์ ชาตรีผู้ที่ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ โดยคุณสรพงษ์ ชาตรีเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นตัวประกอบและก็เป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครเรื่องนางไพรตานี ฉายทางช่องเจ็ดและก็เล่นเป็นตัวประกอบในละครห้องสีชมพูและก็หมอผีโดยในช่วงขณะหนึ่งครับที่คุณสรพงษ์ ชาตรีเนี่ยกำลังเรียกได้ว่าฮอตสุดๆเลยนะครับเขานี่กล้าที่จะตัดสินใจครับจูงมือคุณโยทัศวรรณไปแถลงข่าวบอกกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าคุณโยทัศวรรณเนี่ยท้องกับเขาได้สองเดือนแล้วโดยที่ไม่กลัวครับว่าชื่อเสียงหรือว่าเรตติ้งของตัวเองเนี่ยจะตกหรือไม่แต่ในทางกลับกันครับกลายเป็นว่าคุณสรพงษ์ ชาตรีเนี่ยก็ยังคงมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆแล้วก็อยู่มาได้อีกเป็นสิบปีเลยครับเพราะว่าคุณสรพงษ์ ชาตรีเนี่ยมีนิสัยดีครับแล้วก็วางตัวดีรวมไปถึงฝีมือความสามารถในการแสดงที่ก็การันตีคุณภาพคับแก้วอย่างแน่นอนครับทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สร้างผู้กำกับทั้งในและนอกจอครับ จากนั้นครับปัจจุบันคุณสรพงษ์ ชาตรีก็มีภรรยาคนเดียวครับคือคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์รองอันดับหนึ่ง Miss Thailand World ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบ อีกทั้งยังเป็นนักแสดงผู้มากความสามารถครับมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายครับ และเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นลูกชายฮะคนที่สี่และก็เป็นคนสุดท้องของคุณสรพงษ์ ชาตรีครับที่เกิดจากคุณพิมพ์จันทร์ใจวงศ์ซึ่งลูกชายคนที่สี่ครับก็คือคุณอ้ำพันธกฤษเทียมเสวตนั่นเองสำหรับคุณอ้ำพันธกฤษเทียมเสวตครับลูกชายของคุณสรพงษ์ ชาตรีก็ได้เดินตามรอยเท้าคุณพ่อครับเข้าสู่วงการบันเทิงประเดิมด้วยการเล่นภาพยนตร์ครับเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเพราะว่าตามคุณพ่อสรพงษ์ ชาตรีเนี่ยมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรอยู่บ่อยๆทำให้ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเห็นแววในการแสดงก็เลยชวนมาร่วมแสดงในหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคสามและสี่กับบทเสือหยกเวียงก่อง ที่เรียกได้ว่าโอ้โหต้องออกลีลาบู๊ระห่ำสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะดูผลงานหรือว่าอยากอยากจะติดตามผลงานก็สามารถไปดูในหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคสามและภาคสี่ได้นะครับคุณผู้ชมครับตำนานคนดังวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมและเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นของใครคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ